ตั๊กแตนมันสิมากกว่าหมู
เงี้ยรอมันนี่
แม่น เอาหยังลอกก็ได้เป็นหมูเป็นตั๊กแตนก็ได้ ไม่ต้องทำการหาแม่มัน เอาผู้แม่มา เหยื่อเขาขึ้น ทั้งเที่ยเขาบ่ได้เสียไปน้ำ ไอ้มดมันก็ขึ้นมา ได้บ่ได้จังได
นั่นบ่ มันกัดเป็นตูหมดเลย
แม่น มันสิเอาไปได้ซ้ำเอาไปได้
เขาเฮ็ดไหนบัดเขาวัดระยะทางบัด
เขากะ อันอยู่ซ้ำนี่บ่เกินนาทีเดียวนี่ซ้ำหังน้ำมันนอน อันของผมนี่ประมาณ3 นาที บ่เกินนี่
เขาวัดระยะทางเด้
อันหังอยู่ก็ขามมันบ่เกิน3 นาที
บ่เขาวัดระยะทางเด้
ระยะทางก็ บ่เกินนี่แหม
บ่เทคนิคการวัดมันเฮ็ดเด้
ก็คือไปนี่บ่เกินนาทีหนึงนี่อันแม่นอยู่นี่
ประมาณจะหนีไปนี่ประมาณจักเมตร
เขาเรียกว่านาทีเลย
เขาวัดนาฬิกาบ่
แม่น
แม่น
จะเอานาฬิกามาเตรียมพร้อมเขาเบิ่งแหน่ ถ้ามันไปเขาจะเช็ค
นาฬิกาเขาก็เบิ่งอยู่โทรศัพท์ก็ได้นะ เดี๋ยวให้มันไปก่อน ได้พุ่นนี้จังไป
นั่นบ่
แม่น
มันกัดเป็นตูหมดเลย
ของผมนี่ประมาณ3 นาที บ่เกินนี่
เขาวัดระยะทางเด้
อันหังอยู่ก็ขามมันบ่เกิน3 นาที
บ่เขาวัดระยะทางเด้
ระยะทางก็ บ่เกินนี่แหม
บ่เทคนิคการวัดมันเฮ็ดเด้
ก็คือไปนี่บ่เกินนาทีหนึงนี่อันแม่นอยู่นี่
ประมาณจะหนีไปนี่ประมาณจักเมตรเนาะ
เขาเรียกว่านาทีเลย
เขาวัดนาฬิกาบ่
แม่น
แม่น
จะเอานาฬิกามาเตรียมพร้อมเขาเบิ่งแหน่ ถ้ามันไปเขาจะเช็ค
นาฬิกาเขาก็เบิ่งอยู่โทรศัพท์ก็ได้นะ เดี๋ยวให้มันไปก่อน
เออบอกเอาเข้ามาแล้วไปพุทธกันบอกว่านี่สิกินกาแฟถ่ายอยู่นี่
ลูกต้อนนี่เอาไปเฮ็ดประกอบอาหารอิหยังเนี่ย
มันก็ได้หลายอย่าง
เฮ็ดหยังเนี่ย
บางคนก็มักขัวหรือกี่แกงใส่หน่อไม้ส้มหรือ จะทอด โหยรสดี
ยังอีก ยังอีกบัด
หรือจะ ป่น
น้ำพริกเนาะยังอีกบัด
น้ำพริก ก็ ประกอบเมนูหลายอย่างแล้วแต่ผู้มัก
เฮ็ดอาหาร อันไปขายได้บัดโลจักบัด
ขายกับโลละ800 700ว่าไป
โอ้ขาย
ครับผม
หังหนึงมันจักโล
ครั้งหนึ่งแล้วแต่น้อยใหญ่
ดังตักจักโลขึ้นเหรอ
ก็โล2โลก็ว่าไป
มือหนึงเนี่ยจะหัง
มือหนึงก็ได้ประมาณ2-3หังครับ
มือหนึงอ่ะ
ครับผม
ออกจากโมงจากบ้านจากเช้าจากโมง
ก็แล้วจากเวียกจากงานกับบ่าย3
โอ้ออกบ่ายสาม
ครับผม แต่คล้ายว่าตัวนี้มันเป็นในมันอ่อนมันบ่ล่ะมันเป็นผ่ามันแหม
เออ
ก็มันนี่ตอดบ่เข้า
เออเออ
เพราะว่า อันเป็นจังซี่จังซี่มันสิหยุมซะก่อนเด้
ฮะ
อันเป็นผ้าเฮาธรรมดามันสิกัดจึ๊บแล้วมันสิงอปักได้
โอ้มันเดียวฟันกัดก่อน
มันหยุมซะก่อนเด้มันจังกัดได้มันจังตอดได้
โอ้ โอ้
เพราะว่าซุ้มนี้มันหยุมบ่ได้บัดมันมึน
โอ้ใช้ผ้าลื่นๆ
แม่นผ้าลื่นๆ
นี่คืออย่างเกาะนี่คืออย่างเกาะ
คือชุด จบเอาต่อชุดเอาต่อ
สุดเว้าเล้าเว้าเล้าเลย <laughs> เดี๋ยวตัว
นี่คือชุดเอาต่อ
มันเป็นออกแบบเอง
ออกแบบเอง
มันเขามาหามันไปไหนก็ตัว
ต่อมาไม่มันก็อันบ่ตื่นก็ตื่น
เออ
อาจจะตำตึกตักตึกตักตึกตักพุ่นละ
ต่ำ จักหลายตัวบ่
โอ้ยเป็นพันครับ
เป็นพันตัว
แม่นครับ
โอ้
นี่ตามรุ่นอย่างเงี้ย
โอ้
ตัวนี้ สำคัญ นะครับ นี่ด้านหน้านี่ด้านหลัง
ด้านหลังเฮ็ดแป้งระบายอากาศบน
ระบายอากาศ ระบายอากาศ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดใส่เอง
อัน กระจกนี่เห็นเป็นอย่างเกาะ
โอ้กันเหี่ยวมัน
โอ้กันเหี่ยว
กันเหี่ยวเพราะว่า
มันมีเหี่ยวว่าบ่ยัง
แม่นครับ
มันแสบตาบ่
แสบได้ ตัวนี้ เอาใส่ป้องกันไป แต่ว่าสิสุกให้เบิ่งซื่อๆ นั่นเห็นบ่ ยามเราใส่ถุงมือเขาก็แนบ พันผ้าเทปเนี่ย
เออเออ
พันดีๆใส่กางเกง ตัวนี้มันโป่งกันบ่ล่ะ
อืม
มันก็บ่ถึกหนังเขานี่ นี่ว่าแค่อากาศมัน นี่มันอยู่ไกลจากหน้าเขาอยู่นี่ ตัวนี้
อืม
บ่ถือเขาเด้มันอยู่ห่าง กระโปเปโปเปนี่ เพราะมันอยู่ไกลจากหน้าเขาเลี้ยงเขายัง